ร้านขนมครกเข้าวัง ร้านเก่าแก่ที่เปิดขายมากว่า สี่สิบ ปี โด่งดังถึงขั้นถูกนำไปเสิร์ฟในวัง จุดเด่นของเขาอยู่ที่กะทิคั้นสดจากมะพร้าวทับสแกที่ส่งตรงจากประจวบคีรีขันธ์ มีเนื้อหนาแน่น เมื่อนำมาคั้นเป็นกะทิจะได้น้ำกะทิที่เข้มข้นหอมมันแบบสุดๆ นำไปหยอดลงบนแป้งที่ผสมกับน้ำปูนใสอย่างดี ในอัตราส่วนที่เท่ากัน ขนมครกของเขาจะออกมาเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน อร่อยนุ่มละมุนลิ้น แค่เริ่มกินคำเดียวก็ไม่เคยพอเลยล่ะครับ ร้านขนมครกเข้าวัง กรุงเทพมหานคร การันตีโดย The Spoon สองช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.